สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียง เช้าวันที่ 20 มีนา 2565 เป็นจั่งใดน้อ ชาวเครื่องเสียงเฮาเด้ คือสิมีการมีงานแหน่ทุกคนเนาะสงกรานต์ ส่วนผมก็ มีแหน่เล็กน้อย ก็ดีใจนำที่ ทีมงานเครื่องเสียง ที่มีการมีงานแหน่ทุกคน ที่ 2-3 ปีก่อนที่ประสบปัญหาโควิด มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง วิธีการเลี้ยงไก่ เป็นอาชีพเสริมนอกเหนือจากงานประจำที่เฮ็ดอยู่ครับ ไก่ก็ มีแต่ไก่ตี ไก่ชน ภาษากลางเขาเอิ้นไก่ชน บ้านเราเอิ้นไก่ตี นะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ไซ่ง่อน ตัวนี้พันธุ์ไซ่ง่อน เป็นไก่ตีมา เป็นไก่ชน สายพันธุ์มาจากพม่า เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิม เขามาให้เลี้ยง มาผสมพันธุ์ก็เลยเลี้ยงเล่นๆ ไป เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งสิว่าผมเลี้ยงไก่ นี่ล่ะบริเวณบ้านก็รกๆ แหน่จักหน่อยครับ ฮ้องสนั่นพันพื้นอยู่ นี่แม่มัน แม่พันธุ์ขังไว้ เลี้ยงเล่นๆ ไป เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมไปครับ ตั้งแต่คัดออกจากที่เป็นไก่ชนแล้ว ก็ เฮ็ดเป็นไก่ต้ม ไก่กิโลไป โลละ 80-90 บาท เขาดี ไปเฮ็ดตั้งแต่อาชีพเครื่องเสียงอย่างเดียวก็บ่ได้ครับ มันบ่พอกิน เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ ใจเรารักซื่อๆ ก็ว่าได้บ่ก็พอได้ แต่ว่า หลักๆนั่นก็คือว่า เราเฮ็ดงานประจำนำ อย่างปีที่แล้ว เจอวิกฤตปัญหาโควิดก็ ดันเข้าไปก็เรียบร้อย บ่มีการมีงานก็เราก็ต้องอยู่ให้มันได้ นี่ครับเลี้ยงไก่ ก็จะวุ่นวายแหน่จักหน่อย วุ่นวายแหน่จักหน่อย นี่ไก่ชุดนี้เลี้ยงอยู่ 3 เดือนกว่าไก่บ้านใหญ่ยากเด้ครับ แต่ว่าคุ้นคนเบิดเพราะว่า เลี้ยงคือเลี้ยงลูก ท่านใดอยากได้พันธุ์ไก่ชน ก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ ทาง Facebook หน่อยชัยยัน ซาวด์ ทั้ง ที่ว่าขายเป็นไก่ชนไปแล้วก็ แล้วก็ เหลือจากตัวคัดก็ ให้ แม่ค้ามันมารับเอา ที่แต่ว่ามันใหญ่บ่ทันครับ นี่ครับในคอก เฮ็ดเป็นอาชีพเสริม เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง ที่ว่าโตไข่กับไข่ จั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อครับเพราะว่ามันเป็นทาง กล้องบ่เป็นมืออาชีพ ก็หัดเฮ็ด YouTube ใหม่ๆหัดเฮ็ด คลิปหัดเฮ็ด เล่นๆไปเพื่อความสนุกความบันเทิงกัน จั่งใดก็ขอบคุณเขามาที่ท่านเขามาติดตามก็กด ติดตามให้นำแหน่พอได้เฮ็ดคลิปเล่นๆไป บ่ได้เฮ็ดเอาจริงเอาจังมากมายพอเป็นการบันเทิงเห็นหมู่เขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเขา นี่ไก่แม่ลูกอ่อนครับ เฮ็ดคลิปแล้วก็เกี่ยวเครื่องเสียงเฮ็ดซ้ำๆซากๆหลายก็เกิดความเบื่อ นี่ล่ะครับข้างบ้านก็เป็นที่รกๆจักหน่อยเพราะว่าเลี้ยงสัตว์ ว่าจั่งใด เลี้ยงสัตว์ นี่ก็เอาอาหาร ให้เขากิน นี่ตัวนี้ก็ สงสัยพ่อพันธุ์ 6-7 ปีแล้วสงสัยสิอายุขัยก็สงสัยใกล้สิเบิดอายุขัยแล้ว เพราะว่ามันก็แก่ตัว เป็นเหงาๆ นี่ไส้ง่อนตัวเด่นเลยตัวนี้ หน้าตานี่โคตรหล่อเลย นี่ลูกชายเพิ่นน่ะ หน้าตาโคตรหล่อ ขายไปประมาณ10-20ตัวพันนี่ เขาเอาไปชนก็ว่าโอเคอยู่ นี่ข้างบ้านเขาเจ้าก็ปลูกมันครับ นี่ปลูกมัน ปลูกมัน ฝนตกว่าหั่นโอ้โคตรหนักเลย น้ำท่วมหมดเลยแถวนี้ นะครับ มันปลูกมัน รีวิวให้ เพื่อนๆ เบิ่งครับ มันปลูกมัน บรรยากาศช่วงเช้าครับ น่าจะ7 โมงกว่าๆมั้ง นี่ถ่ายบริเวณบ้าน บ้านผมก็บ่มีหยังมากมายก็อยู่แบบชีวิตพอเพียง ทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ เฮ็ดงานประจำ แม่บ้านกำลังทำความสะอาด ฮ้องสนั่นเลย ลูกเพิ่นเด้นี่ ลูกเพิ่นตัวน้อย ไส้ง่อนน้อย กำลังให้อาหาร เฮ็ดคลิปสั้นๆเกี่ยวกับสัตว์สาวาสิ่งไป จั่งใดก็อย่าว่ากันเด้อครับ ท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่ามันเฮ็ดแต่คลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียงหลายก็ มัน ก็ม่วนอยู่ดอก แต่ว่าก็เฮ็ดดู๋ๆหลาย ซ้ำๆหลาย ย้านเกิดความเบื่อ เฮ็ดเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนำ ต้ม เอาอาหารให้กิน แต่วุ่นๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเลี้ยงสัตว์ จั่งใดก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ติชมได้ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ